สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่า Windows สำหรับการเล่นเกมนะให้บูตแบบ FPS สูงๆ Windows เวอร์ชัน10 7 11 ตั้งได้หมดครับ เริ่มแรกก็มาที่นี่ก่อนครับ Setting หาคำว่า Gaming ที่ Game Mode ใครจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ แต่ที่ผมไม่เปิดเพราะว่าผมใช้โปรแกรมอัดคลิปด้วยมันจะไปตีกัน เพราะมันจะเป็นการปิดการทำงานเบื้องหลังของแอปทุกอย่างเลย ต่อมาเป็นการตั้งค่ากราฟิก มาที่ตรงนี้กันนะครับ Default Setting เหมือนกับ Game Mode เลยจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ แต่เขาบอกว่าเปิดแล้วจะทำให้การหน่วงลดลง อันนี้ก็เหมือนกันครับ เพื่อนๆลองไป test ดูนะ แต่ผมเลือกที่จะปิดไม่เปิดทุกอย่างเลยในส่วนสำคัญคือตรงนี้ให้เพื่อนหาเกมของเพื่อนครับ นี่อย่างนี้ PUBG แล้วก็เปิดไปกด Add ไป แล้วคราวนี้มาที่ตรง Option Option เนี่ยให้เพื่อนๆเลือก High Performance นะครับ แล้วมันจะขึ้นชื่อการ์ดจอที่เราใช้อยู่ ติ๊กอย่างนี้ทุกอันเลยนะ ในส่วนของนี้เสร็จแล้วครับ ต่อมาที่ Discord ครับขั้นสูง นี่การเร่งความเร็วของฮาร์ดแวร์ แนะนำให้เพื่อนปิดไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดไว้อะมันจะเร่งการทำงานของการ์ดจอเรา คอมใครไม่แรงอะมันจะกลายเป็นต้องทำงาน 2 ทางเลยทั้ง render เกมทั้ง render Discord อีก ต่อมามาที่นี่ครับ Google Chrome ไอตัวกินแรมเนี่ย มาที่คำว่าประสิทธิภาพ นี่เขามีฟังก์ชันใหม่ การประหยัดหน่วยความจำให้เพื่อนๆเปิดเลยนะครับ มันจะกินแรมเราน้อยลง ต่อมามาที่ระบบครับ อันนี้สำคัญมากควรปิดครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราปิดไปเนี่ย มันก็ยังทำงานอยู่ใน Task Manager เราอย่างนี้เราควรจะปิดไป และอันนี้ใครจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำให้ปิดไว้ เพราะว่า Google Chrome เราใช้แค่ฟังเพลงเล่นเฟซอะไรแค่นี้ไม่ต้องใช้ความแรงอะไรเขาหรอก ต่อมาจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ nvidia Control Panel สำหรับใครที่ใช้ค่ายแดงนะครับ ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับ คนไหนที่เขาสอนการตั้งค่าค่ายแดงก็ลองไปหาดูนะครับ แต่ใครจะดูไว้เป็นวิทยาทานก็ได้เผื่อบางทีอยากจะย้ายค่ายมาค่ายเขียวอะไรอย่างนี้ เริ่มแรกมันจะตั้งให้อย่างนี้ครับ ให้เราติ๊กมานี่ปุ๊บ แล้วก็ลากมาที่ Performance อย่างนี้แล้วต่อมาก็มาที่ Manage 3D Setting แนะนำให้เป็น off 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 คือ off เกือบทุกอย่างเลยครับแล้วมาที่นี่ครับ Low Latency Mode Ultra ไปเลยครับ Low Latency คืออะไร มันคือโหมดลดความหน่วงในการส่งข้อมูลครับ แล้วก็ Monitor Technology แล้วแต่ใครจะใช้ G-Sync ก็ได้ หรือว่าไม่ G-Sync ก็ได้ แต่ผมใช้นี้มันคือการตั้งค่า refresh rate ของจอเราให้อยู่ที่ 144 ตลอด G-Sync คือถ้าสมมติว่าจังหวะไหนที่เฟรมลดลง 60 จอก็drop มา 60 เฮิร์ตซ์พอตอนไหนไป 120 จอก็ขึ้นไป 120 เฮิร์ตซ์พอไหน 144 จอก็ขึ้น 144 แต่ผมตั้งค่าที่จะให้มันอยู่กับที่ 144 ค้างไว้ แล้วก็ OpenGL เลือกเป็น Prefer Performance นะครับ แล้วต่อมาเลือกเป็นการ์ดจอที่เพื่อนๆใช้นะครับ ต่อมา Power Management Mode ก็คือ Prefer Maximum Performance มันหมายความว่าถ้าเป็นไปได้ให้ปรับประสิทธิภาพสูงสุดไปเลย โอเค อันนี้ Prefer Refresh Rate ก็ปรับเป็น High Set ไปเลยครับ ก็คือการตั้ง Refresh Rate ให้สูงสุดไปเลยอ่ะ กด apply ไปทีนึง ต่อมา Shader Cache Size ผมตั้งเป็น Unlimited ครับ ปกติมันจะตั้งเป็น Driver Default ใครจะตั้งอะไรเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ผมตั้งเป็น Unlimited ไปเลย อันนี้ก็เปิด on ไว้ครับ อันไหนมัน on ให้ก็ on ไป มาถึงอันนี้ครับ ตอนแรกมันจะเป็น Quality ให้เราเปิดไปปรับเป็น High Performance อันนี้ก็ on ไป อันนี้ก็ auto ไปครับ แล้วแต่ตามมันเลย อันอื่นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ แค่นี้ มาถึงข้อนี้ครับ config surround processor คือให้มันให้เลือกการ์ดจอเราครับ ถ้าสมมุติว่าใคร CPU แรงกว่าก็เลือก CPU ถ้าไหนการ์ดจอแรงกว่าก็เลือกการ์ดจอ ใครไม่รู้ว่าอะไรมันแรงกว่าก็ auto select ไปก็ได้ครับ เพียงแค่นี้ frame rate ของเพื่อนๆก็คงจะพุ่งไม่มากก็น้อยนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า game mode เนี่ยให้ไป test นั่นเองว่าจะเปิดหรือปิดดี อันนี้ก็เหมือนกัน 2 ตัวนี้ก็เหมือนกัน ไปลองดูครับ ถ้าสมมุติว่าเปิดแล้ว เอ้ย frame ได้เยอะกว่าไหมหรือว่าจะปิดดีอะไรอย่างนี้ ก็ลองไป test ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ วันนี้จะไปไวหน่อย ถ้าสมมุติว่าใครไม่ทันก็ stop ดูนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน